วัสดีจ้าสวัสดีเจนุคนสวยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณพี่สำราญ สวัสดีจ้าขอคนละ2แชร์ได้หรือไม่ได้ <coughs> คนละ2แชร์เร็วมา สวัสดีจ้าขอคนละ2แชร์สายด่วนวันนี้นะคะวันนี้ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเลข4เอาตรงๆนะใจจริงเจนุกนะจริงๆอะชอบ5อ่ะพูดเลยขออธิบายก่อนจริงๆอ่ะดูดิดำขึ้นมาไปทะเลอ่ะไปทะเลแล้วก็ไปงานบวชที่ขอนแก่นอ่ะดำแบบ ครำเลยอ่ะ จริงๆเลยจริงๆอ่ะสูตรเดิมอ่ะเป็น5แต่ว่า เจ๊อ่ะเพราะว่ารอบที่แล้วเจ๊ให้4ใช่ไหมมันมา3ใช่ไหม โอ้ย รอบที่แล้วเจ๊ให้4มันมา3บนล่างเลยอ่ะก็เลยแบบอ่ะวันนี้ อยากลองเปลี่ยนสูตรดูสักนิดนึงนะคะแต่ว่าเจ๊ก็ติด5ไปนิดนึง51 50เนาะ <coughs> โอเคทุกคน อ่ะเอาวันนี้ถ้าเราบอก4แล้วก็คือ4วันนี้เจนุกชอบเด่นนะคะคือเด่น4โอเคนะคือเด่น4ซื้ออะไรก็ได้ไหวมี4อะไรก็ได้ก็4ก็เลย4ไปเลยอะไรก็ได้4นะคะก็4นะไม่ใช่4ก็ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็น่าจะต้องมานะคะ4กับ5เนี่ยน่าจะต้องมา2ตัวเลย หรือจะมา4กับ5อะไรก็เกิดขึ้นได้ <coughs> สวัสดีจ้าแม่แม่ มาขอคนละ2แชร์และพิมพ์ว่า สายด่วนมาเร็ว ใครยังไม่ทางใครยังแบบเป็น FC สายด่วนเจนุกอยู่ สวัสดี 1,000 คนค่ะ เอ้ย900 คน อ่ะใครยังแบบ ยังไม่เลิกติดตามยังแบบ ยังพอมีความหวังกับสายด่วนเจนุกอยู่มันก็เป็นหลายปีแล้วเนาะ 2-3 ปีแล้วนะ แต่ฉันก็ไม่หวั่น อ่ะทุกคนจ๋า เจนุกไม่สนับสนุนให้ทุกคนเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายนะคะให้ทุกคนซื้อและอุดหนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น ซื้อแต่พอดิบพอดีนะคะเพราะว่าไม่มีใครเนี่ยรวยจากการเสี่ยงโชคแน่นอนนะคะนอกจากแบบเฮ้ยเราต้องดวงดีจริงๆเนาะเงินทุกบาททุกสตางค์เนี่ยของเรามีค่านะคะเราทำงานหาเงินเนี่ยกว่าจะได้แต่ละบาทนะคะก็ซื้อแต่พอดี ซื้อแต่พอดิบพอดีซื้อเอาที่ไม่เดือดร้อนตัวเองและไม่เดือดร้อนผู้อื่นนะคะ นะคะโอเคเจนุกไม่สนับสนุนให้ทุกคนเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดให้ทุกคนซื้อและหนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะแล้วซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเนี่ยซื้อแต่พอดิบพอดีพอเหมาะพอควรไม่ต้องซื้อแบบว่า ซื้อเท่าที่ตัวเองไหวนะคะเจ๊ก็ซื้อประมาณนี้ก็ ไม่กี่พันบาทนะคะก็เอาที่เราไหวนะคะเพราะเจ๊เป็นคนชอบซื้อลอตเตอรี่ติดไว้ทุกงวดอยู่แล้วนะคะ โอเคขอคนละ2แชร์ได้เปล่า2แชร์แล้วพิมพ์ชื่อเล่นมาเจ๊นุ๊กขออ่านชื่อเล่นหน่อย <coughs> โอ้ยลืมหยิบไอ้นี้มาเลยอ่ะ ขออนุญาตนะคะเคยถูก3ตัวตรงกับเจ๊3ครั้งแปลว่าคุณพี่อยู่บ้านเจ๊นุกมาตั้งแต่นมแต่นานอยู่ก่อนที่จะดังอีกใช่ไหมถ้าคนถูกสายด่วนสามรอบเนี่ย แปลว่าคนนั้นเนี่ยอยู่กับเจ๊มาก่อนที่เจ๊จะดังอีก เจ๊สวยมากขอบคุณค่ะอุ้ยเจ๊ดำขึ้นเยอะแต่ว่าเจ๊ไม่ซีเรียสเพราะเจ๊ชอบอยากเป็นผิวสีแทนแล้วเพราะเจ๊จะเป็นสายฝอเนกอะปะ ติดตามแม่เจ๊นุกจะไม่สวยตอนนี้สวยเวอร์เลยขอสวยหน่อยนะ ตอนนี้คือแบบถ้าฉันจะดำจะขำฉันก็ไม่ซีเรียสแล้วเพราะว่าฉันจะใส่ฝอแล้วฉันจะแบบเป็นสีแทนแล้วอ่ะคุณดาวสวัสดีค่ะคุณฝนสวัสดีค่ะคุณอังสวัสดีค่ะคุณตาสวัสดีค่ะคุณต่ายสวัสดีค่ะ คุณบิวสวัสดีค่ะขอส่องแชร์ได้ไหมส่องแชร์ได้ไหมจ๊ะคุณพัทสวัสดีค่ะคุณพี่คิงคิงสวัสดีค่ะคุณพี่ตาลสวัสดีค่ะคุณพัทสวัสดีค่ะ อยู่มานานแล้วตอนนี้สวยมากคุณเจี๊ยบสวัสดีค่ะ คุณหน่อยหนึ่งสวัสดีค่ะ ขอคอลลาเจนแบบนึงนะคุณสาวสวัสดีค่ะอ่ะขอสองแชร์ ขอสองแชร์ขอสองแชร์นะคะสองแชร์กดแชร์ให้ลูกหน่อยแม่จ๋ากดแชร์กันหน่อยได้ไหมคะ 1,200 คนคนละ1แชร์ก็ได้นะคะกำลังดีนะคะไม่ต้องแชร์เยอะแชร์เยอะแชร์มากมายอะไรให้มากมายนะคะวันนี้ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเลข4แล้วก็5 5 1 5 0ด้วย <coughs> 3ตัวตรง750จำได้เลยค่ะอันนั้นคือแบบเป็น แบบเป็นตำนานที่ทุกคนรู้จักเจนุก ขออนุญาตกินคอลลาเจนแป๊บนึงแล้วกดแชร์ด้วยนะเคยถูก3ครั้งเหมือนกัน น้ำหนักขึ้นนะจริงๆ ดูอ่ะ จะมีแต่4อันนี้ก็คือให้อะไรนะถ้าเห็นพวกนี้ก็คือ3 4 4 5ใช่ป่ะที่เน้นเห็นปะ3 4ก็คือจะเน้น3 4กับ4 5แล้วก็4 1เนี่ยเห็นไหม4 5 4ก็จะซื้อแบบกลับกันไปกลับกันมาก็ซื้อแค่นี้แหละ4 3 3 4 4 3 3 4ไม่มีอะไรมาก เนี่ยมีแต่43อุ้ยถ้าออก43คือฉ่ำมากเลยนะบอกก่อน ก็เนี่ยก็จะมีเลขอยู่เดิมๆเนี่ยแหละเลขเดิมๆเอ้ยทำไม41 41หายากมากเลยอ่ะ41น้อยจัง แม่จ๋ามาขอคนละ2แชร์ค่ะมา2แชร์หน่อยเร็ว2แชร์นะคะ2แชร์หน่อย หนูชอบ3พี่ออฟ43 41 45ไอ้4ชอบ4 4พูดอะไรฉันไม่ได้ชอบ3อ่ะ โอเคใครพร้อมแคปแล้วพิมพ์พร้อมมาจ้า ขอให้วันนี้เป็นเมษายนที่ดีนะคะ ขอให้วันนี้เป็นเมษายนที่ดีของทุกๆคนนะคะขอให้วันนี้นะคะ เป็นเมษายนที่ดีของทุกคนเป็นเดือนเมษายนที่ดีของทุกๆคนเลยนะคะ โอเคนะคะแม่จ๋ามา พร้อมแคปยาง มันให้แคปไงวะ อันนี้ใบเขียว ใบเขียวนะจ๊ะดูก่อนใบเขียว ยังไม่ได้กินข้าวเลยค่ะหิวมาก อ่ะใบเขียวนะจ๊ะ ก็จะชอบเลยคือ43นะคะแล้วก็45 41นะคะจะมี47แล้วก็51 50 3ตัว431นะจ๊ะ อันนี้สายด่วนมีแค่นี้จ้ะ ใครแคปสายด่วนแล้วพิมพ์คำว่า รวย <coughs> ผิดถูกไม่ว่ากันนะคะแม่ๆก็ตามนี้ได้เลย ใครแคปแล้วพิมพ์รวยค่ะ โอเค